สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับ Pipe Support นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับ Pipe Support สัก 1-2 type นะครับ type แรกที่เราจะทำความรู้จักนะครับ ก็คือน่าจะเป็น T-post นะครับ ที่เป็น T-clamp อะไรประมาณนี้ครับ เบื้องต้นนะครับก็ให้เราทำการเปิด Plant 3D ขึ้นมานะครับ แล้วก็มองมาที่ทางด้านขวามือนะครับ ขวามือของจอก็จะมีคำว่า Tool Palette นะครับ ซึ่งที่แถบ Tool Palette นะครับ จะมีอยู่แถบ 3 แถบนะครับ แถบแรกนะครับก็จะเป็น Dynamic Pipe Spec นะครับ ก็คือจะเป็น Fitting เป็น Valve เป็นอะไรต่างๆ ที่เราใช้ในการ route ท่อนะครับ แถบที่ 2 นะครับ จะเป็น Pipe Support นะครับ แถบที่ 3 นะครับ จะเป็น Instrument นะครับ Instrument Spec นะครับ วันนี้เราจะอยู่กับแถบ Pipe Support นะครับ ก็ทางโปรแกรมนะครับ ก็ให้มาเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Adjust Bolt Stanchion อะไรพวกนี้ครับ มี Hanger มี Shoe มี Clamp มี Slide อะไรพวกนี้ครับ เยอะแยะ มี Dummy Leg มีครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะลองมาทำความรู้จักกับตัวนี้ครับ ตัวที่เป็นตัวเนี่ยครับ Clamp Stanchion นะครับ อันดับแรกก็เอาเมาส์เลื่อนมาตรงนี้ครับ คลิก แล้วก็เลื่อนมาที่ท่อเรานะครับ ก็เอามาแปะที่ท่อเราครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เราจะต้องทำการเปิด Object Snap นะครับ แล้วก็เปิด Dynamic Input นะครับ เราจะเห็นตัวเลขนะครับ ที่วิ่งไปวิ่งมานะครับ สมมุตินะครับ เราตอนนี้เรามองเห็นตัวเลข 1011.634 จะ304 นะครับ คือเราอยากจะ based on จากหน้าแปลนนะครับ ก็คือตอนนี้เขาจะ based on จากหน้าแปลน ให้เรากดแท็บนะครับ เพื่อเข้าหาตำแหน่งช่องตัวเลขพวกนี้นะครับ เนี่ยครับ ถ้าเรากดแท็บมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 1011.6304 นะครับ ผมอยากให้ห่างสัก 1 เมตร ผมก็กรอก 1,000 ลงไปนะครับ แล้วกด enter นะครับ เขาก็จะทำการใส่ support ตัวนี้นะครับ ในระยะ 1 เมตรจากหน้าแปลนตรงนี้นะครับ ให้นะครับ อันนี้ครับ ก็จะเป็นการใส่ support นะครับ เวลาเรา gen นะครับ support ตัวนี้ครับ จะติดออกมาในรายการ BOM ของเรานะครับ แล้วก็จะมีการบอกขนาดที่ชัดเจนนะครับให้นะครับ ก็สำหรับการใส่ support นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ส่วนอีก type หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองมาใส่อีก type หนึ่ง เดี๋ยวผมจะดึงตรงนี้ต่อออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะครับ ไซส์ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเป็น stanchion แบบ weld stanchion นะครับ คลิกมาแล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับ ก็คลิกใส่ไปก่อนนะครับ ถ้าเข้ามาในลักษณะนี้แต่เราอยากให้ตั้งลงนะครับ เราคลิกไปที่ตัว pipe support ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีลูกศรตรงนี้นะครับ ให้คลิกนะครับ แล้วเขาก็จะเปลี่ยน direction เปลี่ยนทิศทางให้เรานะครับ ส่วนตอนนี้เราอยากให้ตั้งพื้นตรงนี้ข้างล่างใช่ไหมครับ แต่ว่า ตอนนี้ที่โปรแกรมให้มามันไม่ถึง แล้วก็คลิกที่ตัว pipe support เหมือนเดิมครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ครับเนี่ยครับ มีลูกศรข้างล่างตรงนี้ change support elevation ตรงนี้ครับ คลิกไปทีหนึ่งแล้วก็ดึงเลยครับ ดึงไปแปะ ดึงไปเทียบกับตำแหน่งที่เราแบบจะให้เขาไปนั่งครับนะครับ ในที่นี้ผมก็ดึงลงไปแบบนี้ครับเขาก็จะทำการยืดลงไปแล้วก็ไปแปะในจุดๆนั้นๆนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นไกด์สำหรับการใส่ support นะครับ การเลือกใช้ support มาใช้นะครับ ก็จะมีอยู่หลายตัวนะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะ clamp แบบนี้นะครับ ก็เลือกให้เหมาะสมกับเนื้องานนะครับ ว่างานเราตอนนี้เราใช้อะไรอยู่ อันนี้อาจจะเป็น type shoe แบบนี้นะครับ เพราะว่างานนี้จะหุ้ม insulation นะครับ ก็สำหรับการใส่ pipe support นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ